พระศรีวลีศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ ตั้งจิตอธิษฐานด้วยจิตแน่วแน่ สงบนิ่งอย่างที่สุด ขอให้ตัวเอง ครอบครัวโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีสมดังหวังทุกประการ คาถาบูชาพระศรีวลี นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโล เทวตานระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตัง สทา สีวลีจะมหาเถโล ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังสุทธิภวันตุมี สีวลีจะมหาเถโล เทวตานระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตัง สทา สีวลีจะมหาเถโล ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังสุทธิภวันตุมี สีวลีจะมหาเถโล เทวตานระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตัง สทา สีวลีจะมหาเถโล ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังสุทธิภวันตุมี สีวลีจะมหาเถโล เทวตานระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตัง สทา สีวลีจะมหาเถโล ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังสุทธิภวันตุมี สีวลีจะมหาเถโล เทวตานระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตัง สทา สีวลีจะมหาเถโล ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังสุทธิภวันตุมี สีวลีจะมหาเถโล เทวตานระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตัง สทา สีวลีจะมหาเถโล ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังสุทธิภวันตุมี สีวลีจะมหาเถโล เทวตานระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตัง สทา สีวลีจะมหาเถโล ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังสุทธิภวันตุมี สีวลีจะมหาเถโล เทวตานระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตัง สทา สีวลีจะมหาเถโล ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังสุทธิภวันตุมี